สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวงไพ่ยิปซีบ้านคุณฝนนะคะ Adora box ค่ะ วันนี้ Pick a card หัวข้อ สิ่งที่คุณอะไรที่คุณทำแล้วจะทำให้ชีวิตดีขึ้นอาจจะเป็นสักแบบ 2-3 เรื่องอาจจะเป็นเรื่องเดียวก็ได้นะ ไม่แน่ใจว่าไพ่จะเล่าเรื่องเป็นยังไงบ้างนะคะ เป็นว่าโฟกัสกันว่าทำอะไรแล้วชีวิตจะดีขึ้นโอเค ในมิติไหนก็ตามที่คุณอธิษฐานถึงนะคะ ไพ่มีเลือก3กองนะคะ กองที่1นะคะ กองที่2 แล้วก็กองที่3นะคะ ก็เลือกไพ่ที่ดึงดูดเรานะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปฟังคำทำนายกันนะคะ การอ่านไพ่เป็นแบบ general นะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะเป็นข้อความถึงคุณทั้งหมดหรืออาจจะไม่ใช่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเก็บไปเฉพาะข้อความที่ดีต่อใจนะคะ อะไรที่ไม่สบายใจทิ้งไว้ที่นี่นะคะ ไม่พอใจหรือว่ารู้สึก ไม่โอเค ปิดคลิปไปได้เลยนะคะ พยายามฟังให้เป็น entertainment คลิปนะคะ แล้วคุณจะสบายใจที่ได้ฟัง โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า น่าจะพอเลือกกันได้แล้ว ใครยังไม่ทันนะคะ เลือกไม่ได้นะคะ pause วิดีโอไว้ก่อนได้เลยค่ะฝนขออนุญาตไปที่กองที่1เลยนะคะ เลข28นะคะ ใครที่มีพลังงาน มันมีพลังงานของคนที่เกิดในวันจันทร์ คนที่เกิดใน เดือนกุมภาพันธ์ เดือนสิงหาคม รวมถึงลัคนาราศีด้วยนะคะ เดือนตุลาคมนะคะ ลัคนาราศีตุลด้วยนะ โอเค ไปดูกันต่อว่า อะไรที่คุณทำเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะ <laughs> อะไรที่คุณทำแล้วมันจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น 1 แต่งงาน <laughs> เดี๋ยวก่อนใจเย็น อย่างแรกเนี่ยนะคะ คุณเคยดู How to ทิ้งไหมคะ ถ้าใครเคยดูภาพยนตร์เรื่อง How to ทิ้งนะคะ คุณทำแบบในหนังได้เลย หาถุงดำมาสักใบ ทิ้งของที่คุณไม่ใช้ค่ะ ของที่แบบมันอาจจะเป็นของที่ไม่ได้พังหรือเสียหายอะไรนะคะ แต่ว่า มันเป็นของที่คุณรู้สึกว่า ปีนึงก็แล้ว 2 ปีก็แล้ว 5 ปีก็แล้ว 10 ปีก็แล้วไม่ได้ใช้ ทิ้งออกจากบ้านได้เลยนะคะ บางทีคุณเก็บสิ่งนั้นมาแบบ ครึ่งค่อนชีวิตอะ ตั้งแต่อายุ 17 18 ตอนนี้คุณอายุ13 16 อะไรอย่างเงี้ย คุณก็ยังเก็บมันอยู่อะ แล้ว มันก็ไม่ได้ใช้งาน แล้วมันก็ ทำให้บ้านรกหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ไม่ได้ spark joy ในเรื่องมันจะมีคำว่า spark joy อยู่นะคะ กว่าจะดูของชิ้นนั้นแล้วรู้สึกว่า ถ้ามันไม่ spark joy แล้วมันไม่มีอะไรแบบ ชุ่มชื่นหัวใจแล้วคุณทิ้งได้เลยนะคะ หรือว่าจัดเก็บเอาไว้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยกว่านี้ฝนรู้สึกว่าการเคลียร์บ้านหรือเคลียร์พื้นที่ในชีวิตของคุณให้ว่างนะคะ โดยที่ไม่มี อะไรมารกรุงรัง เก็บห้องซะ เก็บบ้านซะ จัดสวน ทำพื้นที่มืดให้เป็นที่สว่างทำที่รกให้เป็นที่ที่มันไม่รกนะคะ แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้น คุณจะมั่นคงขึ้นอย่างน้อยๆ พื้นที่ของคุณที่คุณใช้งาน จะเป็นพื้นที่ที่น่าอยู่ คุณจะไม่แสวงหาอยากไปเที่ยวที่ไหนบ่อยนัก ยังไม่อยากไปเดินห้าง หรือไม่อยากไปเที่ยวคาเฟ่บ่อยนัก คุณสามารถชงกาแฟกินเอง คุณมีความสามารถนะ ผมรู้สึกว่าคุณแบบชงกาแฟทำอาหารเครื่องดื่มอะไรแบบเนี้ยเองได้ แล้วคุณจะได้ enjoy กับชีวิตที่บ้าน enjoy กับชีวิตในพื้นที่ของคุณ แม้แต่ที่ทำงานเนาะ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่ทำงานนะคะ ทั้งสองที่ได้เลยนะ ให้เคลียร์โต๊ะให้สะอาด แล้วพื้นที่ทำงานให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วคุณจะอยากไปทำงาน คุณจะอยากใช้ชีวิตอยู่ที่บ้าน เพราะฉะนั้นคนกองนี้ไม่มีอะไรเยอะนะ ทำแล้วชีวิตจะดีขึ้นทันที โดยเฉพาะเรื่องการเงิน แล้วก็การงานที่ดูแบบยุ่งยากลำบากใจอยู่มันจะดีขึ้นนะคะ Especially นะคะ ถ้าเกิดว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่แบบที่บ้านมีอุปกรณ์สิ่งไหนที่มันเสียมันหักมันพังมันแตกนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามเลยนะ ไปซ่อมซะ แล้วก็ซื้อสิ่งใหม่มาทดแทน หรือว่าแบบเอามันออกไปจากชีวิตซะนะคะไฟถ้ามันมืดอยู่ก็ไปเปลี่ยนหลอดซะ จุดไหนที่มันยังเป็นแบบแสงสว่างไม่เพียงพอก็เปิดไฟซะให้มันสว่างนะคะ ติดไฟซะให้มันสว่าง หรือติดหน้าต่าง ติดประตูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกี่ยวกับความสว่าง เกี่ยวกับความมืด เกี่ยวกับความรกนะคะ ไปแก้ไขให้มันสวยงามสมดุลซะ ถ้าใครชอบบ้านแนวแนวมินิมอลแบบ Japanese minimal หรือว่าเป็นแนวแบบ อีเกียอะไรอย่างเงี้ย เหมาะมากนะคะสำหรับการใช้ชีวิตของคุณ ผมรู้สึกว่าคุณจำเป็นจะต้องเคลียร์พื้นที่เพื่อรองรับอะไรที่ใหญ่และมั่นคงขึ้น บางคนคือการแต่งงานจริงๆนะ การมีชีวิตคู่นะคะ การรับใครคนเข้ามาในชีวิตนะคะ นอกจากจะเคลียร์พลังงานเรื่องการงานการเงินแล้ว <laughs> ความรักของคุณก็จะดีขึ้นด้วยนะคะสำหรับสาวโสดทั้งหลาย หรือว่าหนุ่มโสดทั้งหลาย หรือ LGBTQ คนโสดทั้งหลายเนี่ย คนหัวใจยังว่างทั้งหลาย คุณจะได้ความสัมพันธ์ที่มั่นคงในอีกรูปแบบหนึ่งที่คุณอาจจะไม่เคยเจอมาก่อน มันจะมั่นคงในแง่มุมของการแบบประคับประคองกันอยู่ในชีวิต แล้วก็ลงท้ายลงเอยด้วยกันอะไรเงี้ย อยู่ด้วยกันกันไปตลอดชีวิตนะคะ จากการเคลียร์บ้านครั้งนี้ <laughs> โอเค อาจจะฟังดูแบบเขาเรียกอะไรนะ ฟุ้งไปนิดนึง แต่ว่าลองดูไม่เสียหายนะคะ เพราะฉะนั้นของคนกลุ่มนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ ลองเปลี่ยนบ้านของคุณให้เป็นคาเฟ่นะคะ <laughs> ลองเปลี่ยนบ้านของคุณให้เป็นสถานที่ที่น่าอยู่ รวมถึงที่ทำงานด้วย ถ้าใครทำงานที่บ้านนี่ work มากๆนะคะ เคลียร์พื้นที่การทำงานของคุณให้โล่ง แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือความรักก็ตาม โอเค คนกองนี้แบบมาครบมากๆนะคะ เคลียร์นิดเดียว เหมือนกับพลิกนิดเดียว แล้วทุกอย่างจะราบรื่นลงตัวมากยิ่งขึ้น โอเค คนกองนี้ข้อความถึงคุณมีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะ ก็ความรักก็จะมั่นคงขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็คุณรู้สึกว่าทะเลาะกันน้อยลงอ่ะ หรือว่ามีเรื่องคลางแคลงใจกันน้อยลง คุยกันมากขึ้นอะไรอย่างงี้เนาะ โอเค จบแล้วจริงๆ <laughs> เดี๋ยวไปต่อที่กองที่2 ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคนกองนี้ที่เข้ามาฟังกันเนาะ ก็ หวังว่าจะเป็นข้อความดีๆที่ส่งต่อไปถึงคุณได้นะคะ ต่อไปค่ะ คนที่เลือกกองนี้นะ มาดูกันว่า ข้อความถึงคุณมีอะไรบ้างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของทำอะไรแล้วชีวิตจะดีขึ้นนะคะ ข้อความนี้อาจจะไปถึงคนที่เกิดในช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ มีนาเมษาพฤษภานะคะ รวมถึงลัคนาราศีนะคะ ด้วยนะคะ ทำอะไรแล้วชีวิตจะดีขึ้น ถ้าคุณกำลังลดน้ำหนัก ออกกำลังกาย มีเป้าหมายในการ ที่จะสวยขึ้น ดูแข็งแรงขึ้นอะไรเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย LGBTQ นะคะ จงกินอาหารให้สมบูรณ์ ฝนว่าคุณรู้แล้วแหละว่าการกินอาหารที่ดีคืออะไร แล้วเราควรจะจัดสรรปันส่วนน้ำตาลไขมัน โปรตีนในชีวิตยังไงอะไรเงี้ยนะคะ ขอให้คุณน่ะ กินอาหารแล้วมีความสุขกับมัน ไม่ใช่กินอาหารแล้ว ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ ออกกำลังกายก็เหมือนกัน ขอให้เลือกออกกำลังกายที่ทำให้คุณมีความสุข แล้วก็ไม่หักโหมมากจนเกินไป แล้วคุณจะพบว่าคุณประสบความสำเร็จ ในการ ลดน้ำหนักเป็นอย่างดีเลยนะคะ คุณจะได้รูปร่างที่คุณต้องการ คุณจะแข็งแรงขึ้น คุณจะฟิตขึ้น ถ้าคุณออกกำลังกายเพื่อ ลดโรคหรือว่ารักษาโรค คุณจะประสบกับความสำเร็จ แล้วก็ อาการของโรคจะดีขึ้นนะคะ สำหรับคนที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของรูปร่างหรือน้ำหนักตัวนะคะ ไพ่บอกว่า ทำอะไรแล้วจะดีขึ้นใช่ไหม ไพ่บอกว่าให้คุณมีความสุขกับชีวิตอะกินในสิ่งที่อยากกิน อยู่กับคนที่อยากอยู่ ทำในสิ่งที่อยากทำ แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้น ถ้าคุณเป็นแม่ค้า จงขายของที่คุณแฮปปี้ที่จะขาย มีความสุขกับมัน คุณรักมัน คุณใช้มัน คุณรู้สึก ว่าคุณจะแนะนำสิ่งนี้ให้คนอื่นได้โดยที่คุณไม่อาย คุณไม่รู้สึกผิด แล้วคุณไม่รู้สึกว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ จะไปส่งผลกระทบในแง่ร้ายกับคนคนนั้น จงขายสิ่งนั้นนะคะ ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าจะขายอะไรนะคะ ถ้าคุณขายของอยู่แล้วเนี่ย ฝนรู้สึกว่าไพ่มันมาแนวค้าขายเนาะ อาจจะแนะนำด้านนี้เยอะหน่อย ถ้าคุณค้าขายอยู่แล้วนะคะ ดึงคนในครอบครัวมาทำงาน ดึงญาติพี่น้องมาทำงาน แล้วคุณจะเจอกลุ่มคนที่ไว้ใจได้ เงินของคุณจะไม่รั่วไหล แล้วก็จะวนเวียนกลับเข้ากระเป๋าคุณอีกครั้งนะคะ การได้ทำงานแบบที่ได้ช่วยเหลือคนในครอบครัว คนที่คุณรู้จัก คนที่คุณนับเป็นครอบครัวก็ได้นะ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบไม่ได้มีครอบครัวใหญ่ แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณ เห็นใจคนนั้นคนนี้ คุณรักคนนั้นคนนี้ แล้วคุณก็ดึงเข้ามาทำงาน คนพวกนี้จะกลับมาตอบแทนคุณในแง่ของการสร้างผลประโยชน์ให้กับคุณนะคะ คุณจะได้ค่าตอบแทนที่สมน้ำสมเนื้อนะ เพราะงั้นคนกองนี้อะไรก็ตามที่คุณทำเพื่อครอบครัว คุณทำให้กับคนใกล้ชิด คุณมอบความรักความ ไว้วางใจให้กับ ทุกๆคนที่อยู่รอบตัวคุณน่ะ มันจะกลายเป็นการปลูกต้นเงินต้นทองที่จะงอกผลมาเป็นผล เป็นความมั่งคั่งในชีวิตนะคะ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะว่าการมีคนที่ไว้ใจได้อยู่รอบข้างอ่ะ มันสำคัญกว่าการมีเงินเยอะเลยนะคะ เพราะงั้น ถ้าคุณเจอคนเหล่านั้นแล้วนะคะ คุณมีคนเหล่านั้น มีกลุ่มคนเหล่านั้นอยู่ในชีวิตแล้วนะคะ ขอให้รักษาคนเหล่านั้นไว้ให้ดีนะคะ เพราะนี่คือทรัพย์สมบัติที่คุณเนี่ย ต้องบอกว่าไม่ใช่ใครทุกคนจะมีนะคะ บางคนเนี่ยถึงจะร่ำรวยมากๆ ก็ไม่มีคนที่ไว้ใจได้เลยอยู่ข้างกายนะคะ อาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวมากๆอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะงั้นถ้าคุณมีคนที่รักข้างกาย คุณมีครอบครัวที่ดีอยู่ข้างกาย คุณมีญาติพี่น้องที่ไว้ใจได้ คุณมีเพื่อนที่ซื่อสัตย์นะคะ แล้วก็มี ลูกน้องบริวารที่ อยู่ในโอวาทหรือ ไม่สร้างปัญหาให้คุณเนี่ย คุณต้องขอบคุณพวกเขาให้มากนะคะ แล้วก็ขอบคุณตัวเองด้วยนะที่ดึงดูดคนเหล่านี้เข้ามาในชีวิตนะคะ ดูพลังงานของตัวเองให้ดีว่า ตอนที่เจอคนเหล่านี้คุณเอาพลังงานไหนไปเจอเขา แล้วทำอย่างนี้กับคนอื่นๆ แล้วคุณจะได้เครือข่ายคนที่ จะสร้าง ผลประโยชน์ให้กับคุณ สร้างความมั่งคั่งให้กับคุณ คำว่ามั่งคั่งเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงเรื่องเงินเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่มันหมายรวมถึงการใช้ชีวิตของคุณทั้งชีวิตด้วย ไลฟ์สไตล์ของคุณอ่ะ มันจะเป็นความสุขมากกว่าแค่การ มีเงินเพียงอย่างเดียว มากกว่าแค่การ มากกว่าการร่ำรวยนะ ฝนรู้สึกว่าคำว่ามั่งคั่งกับคำว่าร่ำรวยเนี่ยต่างกันเยอะมาก เพราะความมั่งคั่งไม่ได้หมายถึงยอดเงินในบัญชีเพียงอย่างเดียว แต่มันหมายถึง จำนวนหรือปริมาณความสุขที่อยู่ในชีวิตคุณในมิติต่างๆด้วยนะคะ เพราะงั้น ถ้าจะบอกว่าทำอะไรแล้วดีขึ้น ทำอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับครอบครัวคนที่คุณรักนะคะ แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นนะคะ คุณอาจจะไม่ต้องซื้อของไปให้เขาสร้างบ้านให้เขา หรือตอบแทนเขาเป็นเรื่องที่แบบยิ่งใหญ่อะไรมากมาย สิ่งที่คุณเข้าไปช่วยเหลือเขาได้ตรงจุดนั่นแหละ คือสิ่งที่ทำให้คุณซื้อใจพวกเขาได้ ซื้อความสัมพันธ์ไว้กับคุณได้นะคะ เพราะงั้นทำอะไรก็ได้ที่จริงใจต่อกัน ทำอะไรก็ได้ที่เป็นการมอบความรักต่อกัน แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นค่ะ สำหรับคนกองนี้ก็ไม่ยากอีกนะ ก็ไม่ยาก ผมรู้สึกคุณทำอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะ คุณทำอย่างนี้อยู่แล้ว เป็นกิจวัตรเพียงแต่คุณ ต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำว่ามันจะต้องได้รับผลประโยชน์ที่ดีตอบแทนกลับมาแน่นอน อะไรอย่างนี้นะ โอเค การเจอคนที่ไว้ใจ เจอคนที่รักเป็นเรื่องที่ โชคดีที่สุดในชีวิตของคนแล้วนะคะ โอเค ขอบคุณมากๆสำหรับคนกองนี้นะคะ ฝน ข้อความถึงคุณมีเพียงเท่านี้นะคะ ฝนขออนุญาต move ไปที่กองถัดไปนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาให้จับพลังงานกันนะคะ หวังว่าจะ support กันอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ โอเค มาถึงคนที่กองที่3นะคะ คนที่เลือกกองนี้นะคะ especially สำหรับคนที่เกิดในเดือน เมษายนนะคะ รวมถึงราศีและลัคนา ราศีเมษนะคะ หรือใครที่มาเลือกกองนี้แล้วก็ไม่ว่ากันนะ <laughs> คุณจะเกิดราศีอะไรธาตุอะไรวันอะไรไม่ว่ากันนะ สำหรับคนที่เกิดในวันพุธด้วยนะ นอกจากคนที่เกิดในราศีเมษ เดือนเมษายน ลัคนาเมษ เป็นคนที่เกิดในวันพุธทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะ มาดูกันว่าคุณจะทำอะไรดีแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นนะ สี่ดาบ หกเหรียญ สองถ้วย คนกองนี้คือการพักผ่อนค่ะ หาเวลาพักผ่อน คุณฝนรู้สึกว่าชีวิตของคุณตึงไปด้วยตารางชีวิต ต้องตื่นเวลาเท่านี้ ทำอันนี้ ตอนนี้ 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 เพราะไม่งั้นทุกอย่างมันจะไม่ทันเลย คุณจะไม่สามารถที่จะออกนอกลู่นอกทาง หรือบางครั้งคุณก็แอบแวะนอกลู่นอกทางแล้วคุณก็รู้สึกผิดอะไรเงี้ย กับตัวเองว่าแบบไปทำให้แผนการของวันมันพัง หรือว่าทำให้ตารางเวลามันพังอะไรเงี้ย ถ้าคุณใช้ชีวิตแบบด้วยความรู้สึกผิดแบบนี้อยู่อ่ะ ขอให้ เลิกซะนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นแม่ดีเด่น ไม่จำเป็นต้องเป็นลูกดีเด่น ไม่จำเป็นต้องเป็นพนักงานดีเด่น คุณผิดพลาดบ้างก็ได้ คุณทำในสิ่งที่ คุณจะเจอในพนักงานที่แบบ เกียจคร้านบ้างก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย เป็นพนักงานไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย บ้างก็ได้ คุณทำในสิ่งที่ผิดบ้างก็ได้ หรือว่า คุณทำในสิ่งที่แบบ คุณอยากจะทำอ่ะ ปล่อยชีวิตสบายๆ ลางานบ้าง เลิกงานก่อนเวลาบ้าง อะไรเงี้ย คือฝนก็ไม่ได้เชียร์ให้คุณทำอะไรที่มันผิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> มันก็ไม่ดีหรอก แต่บางครั้งเนี่ย การที่คุณแบบ ยืดหยุ่นกับชีวิตบ้างอะ อย่าไปฟิกซ์ตารางอะไรในชีวิตให้มันเยอะแยะมากมาย คุณจะรู้สึกว่าชีวิตมันไม่ได้ยาก มันไม่ได้จำเป็นจะต้องแบบตรงเป๊ะ มีบรรทัดฐานที่แบบชัดเจนอะไรขนาดนั้นนะ แต่เพียงแต่ว่าอย่าให้มันถึงขั้นแบบไปกระทบกับคนอื่นมากนัก หรือว่าไปทำให้คนอื่นเขาแบบ สร้างปัญหาที่จะทำให้เราต้องมาตามแก้ในอนาคตอะ อะไรที่มันแบบอย่างเช่น เลิกงานแล้วคุณอยากจะไปแวะแบบกินข้าว กับแฟน แต่คุณก็ไม่กล้ากลับบ้านค่ำอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแบบนู่นนี่นั่นคุณก็มี เหตุผลให้กับตัวเองเยอะแยะมากมายนะคะ ที่จะไม่ทำผิดทำพลาดหรือว่า ทำอะไรที่มันนอกเหนือจากสิ่งที่คุณอยากจะทำอะ เพราะฉะนั้นทำอะไรแล้วมีความสุขขอให้ทำนะคะ คนกองนี้คล้ายๆคนกองที่2 แต่ว่า คนกองนี้คือมันเป็นคำว่าทำอะไรที่มีความสุขแล้วก็ทำ คนกองที่2อ่ะจะเป็นแนวว่า ขอให้มอบความรักใช่ไหมคะ แต่ของคนกองนี้ ขอให้รักตัวเอง อะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องที่ทำให้ตัวเองอ่ะทำให้บ้าง เพราะผมรู้สึกว่าคุณทำให้คนอื่นเสมอเลย คุณเอาความสุขของคนอื่นมาเป็นตัววัดความสุขของคุณอ่ะ ถ้าทำให้คนคนนี้ยิ้มได้คุณก็มีความสุข ถ้าทำให้คนนี้สบายใจได้คุณมีความสุข ถ้าสามารถทำตามข้อเรียกร้องของคนคนนี้ได้คุณก็มีความสุขอย่างเงี้ย แต่บางครั้งในความสุขมันอาจจะเกิดง่ายๆจากการที่แบบคุณได้ทำในสิ่งที่คุณอยากทำ คุณได้ไปในที่ที่คุณอยากไป คุณได้กินในสิ่งที่คุณอยากกิน แค่นั้นเอง แล้วคุณจะรู้ว่า การรักตัวเองอะมันเป็นยังไง คุณไม่เคยรักตัวเองเลยนะ <laughs> คนกองนี้ ถ้าจะให้พูดคือคุณ ผูกมัดตัวเองไว้กับเงื่อนไขของคนอื่นตลอดเวลาแล้วคุณคิดว่านั่นน่ะความรัก คุณต้องตอบแทนนะ คุณต้องชดใช้นะ คุณต้องแบบ มอบให้นะ คุณต้องเป็นผู้ให้ คุณเป็นผู้รับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ ทุกครั้งที่เป็นผู้รับคุณจะรู้สึก วิตกกังวล เพราะมันจะมีอะไรตามมาไหม ว่าแบบ รับอย่างเดียวเลยเหรออะไรเงี้ย แบบนั่งเฉยๆอย่างเงี้ยเหรอ แล้วแบบไม่ต้องทำอะไรเลยเหรอ ไม่ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนเหรออะไรเงี้ย ไม่ต้องถาม ไม่ต้องมีคำถาม บางอย่างเนี่ย คุณสมควรได้แล้วนะคะ คุณสมควรได้รับแล้ว สิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิต คุณสมควรได้แล้ว เพราะฉะนั้นคนที่เลือกกองนี้นะ ไม่ว่าคุณจะมีราศีเกิดหรือว่าวันเกิดตามนี้หรือเปล่านะคะ ฝนรู้สึกว่า ถ้าตลอดชีวิตที่ผ่านมาคุณตั้งเงื่อนไขแบบที่ฝนพูดไปอะ ต่อจากนี้ไปมันจะเป็น เรื่องที่คุณจะได้รับแล้วล่ะ เพราะงั้น ทำอะไรแล้วดี ของคนกองนี้คือการแบบ แบมือแล้วรับ สิ่งที่จะมีคนให้คุณอะ อะไรก็ได้ที่มีคนให้คุณ ของมีค่า ทรัพย์สลึงคาร ความสุข ความรัก ยอมรับมันไว้ในชีวิต แล้วเชื่อว่าเนี่ย คือสิ่งที่คุณคู่ควรได้รับนะคะ คนกองนี้คือแบบ มันคนละสเต็ปกับคนกองที่2นะ คนกองนี้มันเหมือนกับว่าคุณทำเพื่อคนอื่นมาตลอดชีวิตแล้วอะ แล้ว ตอนนี้คือเป็นจุดที่คุณต้องรับบ้างแล้วนะคะ หลังจากที่คุณเป็นคนให้มาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนกองนี้ไม่ได้จะมีแค่ ความรักนะ มันจะมีเรื่องของ ไม่ใช่จะมีแค่เรื่องของการเงินนะ มันจะมีเรื่องของความรักเข้ามาด้วยนะคะ ถ้าคุณบูชาพระแม่ลักษมีอยู่แล้ว ท่านกำลังประทานพรให้คุณนะคะ ถ้าคุณบูชาเทพสายที่เป็น เฟมินินนะ เพศหญิงนะคะ ท่านกำลังประทานพรให้คุณนะคะ ทั้งเรื่องของการ เงินและก็ความรักนะคะ ซึ่งฝนมองว่าการงานด้วยแหละ แต่ว่ามันอาจจะแบบคลอมากับเรื่องของการเงินอะไรอย่างงี้นะ หรือมีสิทธิ์นะ ที่คุณจะได้เงินมาจากความรัก นั่นก็คือ มีแฟนแล้วแฟนเปย์ มีสามีแล้วสามีเปย์ มีคู่หมั้นแล้วคู่หมั้นเปย์อะไรอย่างเงี้ย คือชีวิตสบายๆอ่ะ แต่แบบพอคุณสบาย <laughs> คุณก็แบบ คุณก็กังวลอีกอะว่าแบบ จะให้นอนเฉยๆเหรอ จะให้ไม่ทำอะไรเลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย แล้วจะใช้ชีวิตยังไง อะไรอย่างเงี้ย คุณไม่เคยชินอ่ะ เพราะงั้นทำใจให้ชินซะ <laughs> ทำใจให้ชิน ทำใจให้ชินซะนะคะ <laughs> ลิ้นเป็นอะไรวันนี้ ทำใจให้ชินซะนะคะ แล้ว มีความสุขกับมันอะนะคะ กับสิ่งที่คุณจะได้หลังจากนี้ เพราะมันมีแต่เรื่องดีๆที่จะเข้ามา เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำก็คือแบมือรับสิ่งที่ต้องได้หลังจากนี้นะคะ โอ้ เลือกกองนี้ได้ไหมเนี่ย ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคนกองนี้ที่เข้ามาฟังกันหวังว่าจะเป็นข้อความที่มีประโยชน์ต่อคุณนะคะ แล้วก็ทำให้คุณ พอยิ้มได้บ้างนะโอเค มีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะคะ แล้วก็ อยากจะฟังหัวข้ออะไรสามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะอยากดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ที่เพจ Facebook นะคะ ดูดวงไพ่ยิปซีบ้านคุณฝนนะคะ Adora box ชื่อเดียวกันเลยกับ ช่อง YouTube นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ